สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำนายความฝัน ฝันว่าปวดปัสสาวะ จะมีความหมายว่ายังไง ไปติดตามรับฟังกันได้เลย คุณนั้นในช่วงนี้มีโชคลาภจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การงานจะมีข่าวดีจากทางไกล หรือการเดินทาง แต่ให้ระมัดระวังคนใกล้ตัวจะนำความเดือดร้อนมาให้ ความรักคนโสด ช่วงนี้คุณเหงามากๆ รู้สึกว่าอยากมีใครเข้ามา แต่คงต้องรอไปก่อน เพราะในช่วงนี้ดวงความรักนั้นไม่ค่อยเด่นสักเท่าไหร่ ส่วนคนที่มีคู่แล้วให้ระวังเรื่องอารมณ์ คุณอย่าขี้หึงเกินเหตุ ระมัดระวังด้วย อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจปัญหาต่างๆ ทั้งสองคนอย่ามีอีโก้สูงให้มาก เพราะว่ามันจะเกิดปัญหาเรื่องของความรัก หัดรู้จักเปิดใจให้กัน แล้วก็ทั้งสองฝ่ายปรับความเข้าใจกัน ปัญหาความรักจะได้ไม่มี ส่วนในเรื่องของการงานการเงิน ถือว่ามีโชคลาภเข้ามาให้คุณชื่นใจอยู่ประจำเลย ด้านการงานให้คุณตั้งใจทำงานวางแผน เพราะว่าในช่วงนี้คุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ส่วนใครที่อยากเปลี่ยนงาน ก็คุณจะได้เปลี่ยนนะ แถมยังเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นด้วย สำหรับเลขมงคลเลขนำโชคได้แก่ สองสอง ห้าสอง เจ็ดสอง สี่สองเจ็ด หากใครถูกไว้ด้วยเบอร์ก็อย่าลืมนำเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญทำทานกันด้วยนะทุกคน สำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย